ครับผม ฮอดบ้านโคกกลางแล้วครับอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้มาเร็วหน่อย ตื่นเต้นครับ โดนๆเถื่อได้มาหาพี่น้องทางปทุมรัฐ ส่วนมากพี่น้องบ้านเฮานี่ก็สิไปล่อเบิ่งงานพระธาตุนาดูนเนาะ แต่มื้อนี้ใจเกินร้อยมาหาพี่น้องแล้วเด้อครับ อยู่บ้านโคกกลางอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผมนอนอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยอันนี้บ่แม่นรังแคเด้อครับขอโทษมันเป็นครีมมาร์กหน้า <laughs> เป็นครีมครับผมเป็นครีม ปลาตะเพียนตัวนี้
ไอ้นั่นว่าปลาขาวมันสีขาวอยู่มันยังว่าเป็นปลาขาว
เมื่อนี้นอนได้เต็มอิ่มอีหลีครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่ ลงเวทีอยู่โคราชประมาณ6 โมงไอ้7 โมงไอ้ตี 5ครับ ก็เลยได้นอนเร็ว ก็เดินทางมาเรื่อยๆครับ มาหอดพยัคฆภูมิ7 โมงเช้าก็หลับต่อ เจอกันค่ะมาเด้อครับ มาเด้อแล้วก็ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มปิดนะครับ EP 5 ของแอนบอย คาราวานหมอลำใจเกินร้อย แอนอรดีบอยสิริชัยนะครับรอบนี้124 บาท กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยครับ อาบน้ำเลยนะครับตะวันนอนมานำรถเมื่อกี้ กล้องผมไปใส่วะ มากหนา แม่นหยังเนาะบ้านนี้ <laughs> มากหนาครับ มากหนาครับ คือพอจังเฮ็ดเดือนหนึ่งกับบ่เทียหนึ่ง ขอให้วิกแตกขอบคุณครับแชร์ให้หน่อย ซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ มาพยักจ้ารอมาพยักมามือบึงมือนี่ก่อนครับผมพยักมือวันที่เท่าไหร่วันที่งานงิ้วพยักน่าจะประมาณอันนี้แหละ ใกล้ๆจะถึงนี้ มื้อนี้ขอร้องเด้ออย่าให้เขียนป้ายห้อยคออีกเถอะ เมื่อวานนี่อยู่โคราชครับฝนตกเที่ยวเดียวตกเดียวหยุด มันมาเลยครับมื้อนี้ขอบคุณกำลังใจจากพี่สาวครับ แม่ไก่เยอรมันสวัสดีครับแม่สบาย เมารอแล้วค่ะครับผม ผู้ใดเมากับบ่ต้องซื้ออีกครับแต่ถ้าใครคือใครถ้าใครที่เหมาแล้ว ล่อเบิงเลยแต่ว่าผู้ใดบ่ทันได้เหมากดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่าง124 บาท วันที่โมเมนต์มืออื่นมือฮื้อนี่บอกอยู่สังขะสุรินทร์นะครับ สังขะสุรินทร์ สวัสดีครับมันมาเด้อ มื้อนี้อุ่นใจอยู่พี่น้องมาปูสาดล่อหน้าเวทีหลายแล้ว ผมมาตะเวนเลยตื่นเต้น โอ้ ที่จริงเขาไม่ให้หักคอนะครับ เขาบอกให้หักคอนี่ครับ หมอกระดูก บ่แนะนำให้หักคอแต่ว่า ผม รู้สึกว่ายามเวลาเขาหักคอแล้วมันมีแฮง ของผมไปใส่น้อนี่ เอาแว่นตาขาดก็ได้ โอเค น้องเพชรน้องพลอยขายบักขามซอยแย่แตนจ้า แย่แตนไหลอยู่มันมาครับตอนนี้ นี่ โอ้ยยาสีฟันอย่างนี่อาจ กอซอสเกลือ ยาสีฟันของเจ้าของขายหมด แล้วที่นี่คือปกติผมต้องกลับบ้านตลอดเนาะครับ ถ้ามีงานที่มัน ไกลขอนแก่นหรือต้องผ่านต้องเขาขอนแก่นแต่ว่าช่วงนี้มันอยู่โซนเดียวกันทั้งอีสานใต้มันก็เลยต้องเดินสายมานอนกับลูกน้อง โอ้ยศกิจคอมเมนต์มากันไว้เลย ใจเกินร้อยบ้านโคกลางปทุมรัฐ101อรดีแบนหยุด ตำบักแตงครับ บอกบ่าวนนท์ว่าอยากกินปิ้งปลาขาว ขาวที่เป็นปลาขาว ปลาขาวสูตร ปลาขาวอีกุมนะครับ แต่เราไปได้ปลาตะเพียนมา ปลายามนี่มันสิคาวแหน่จักหน่อย บอยเห็นภาพขายมาลัยยัง ภาพขายมาลัยอิหยังครับ ปลาหน้านี่มันคาว อยากกินปิ้งปลาครับ ตำบักแตง เบิ่ง ปลานี่มันก้างหลายพร้อม บ่าวนนท์ละจัดหามาให้ บ่โกนหนวดบ่ ยังครับ กำลังกินข้าวอยู่ครับผม กินข้าวแล้วก็สิโกนครับ แต่เมื่อกี้อาบน้ำก็บ่ได้แปรงฟัน คาวอีหลี เอาไว้แน่ลูก บ้านเอบีเข้ากลุ่ม EP 5 นะครับ EP 4 ผู้ใดพลาดวังหันนี่ แต่ละ EP มันสิมีตำนานเนี่ยครับ สวัสดีจ้า นายสีหมอกของยายสวย สวัสดีครับ แม่บัวลี พี่บังออนอวยพรบอกว่า ให้ปลอดฟ้าปลอดฝนเด้อ มันหมานเด้อ ใจเกินร้อย ขอบคุณครับ แม่อรวรรณบอกว่าเหมาแล้วจ้า ขอบคุณครับผม EP 5 ม่วนกว่าเก่าแน่นอนครับ EP 6ก็มีแอนด้วยนะครับ แอนจะไปด้วยอยู่ที่อำเภอ เลิงนกท่า จังหวัด ยโสธรนะครับตลาดเลิงนกท่า เป็นงานเราเองนี่แหละแต่ว่าแอนว่างพอดีก็เลยจะเอาแอนไปด้วย ก็เลยกำหนดเป็น EP 6นะครับ พี่น้องเลิงนกท่า บ่ได้เบิ่งใจเกินร้อยโดนหลายปีแล้วเด้ แอนครับ บ่เคยได้ไปเทื่อ พอดีก็สิได้ไปเปิดตลาดไป หาพี่น้องทั้งนั้น ซื้อเป็นรอบก็ได้ได้ครับซื้อเป็นรอบก็ได้ครับ เหมาตลอดชีวิตแล้วครับขอบคุณครับผม แจ็คกี้ขายของไปวะ แจ็คกี้เปิดร้านหรือยัง ทอดไข่เจียวให้พี่หน่อย2 ฟอง เอาแค่ไข่ไม่เอาข้าวครับ เหมาแล้วแต่ยังไม่ได้อยู่ใน EP 5 และ EP 6ทักมาที่เฟซส่วนตัวบอยอีกได้อีกรอบหนึ่งได้ครับมันอาจจะ แอดมินอาจจะส่งลิงก์ไปไม่ครบ มัดอยู่ไส เออ อันมัดบ่ได้เฮ็ดกลุ่มปิดนำหมู่แล้วติ เข้าไปตอบให้น้าแหน่ ในกลุ่มก็บ่ค่อยมีคนอ่านคนตอบ ยามน้าส่งหยังข้อความไปก็บ่พากันตอบรับมา โอเค รับทราบค่ะ จั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่มี โทรไปด่าแอดมินแล้ว เข้ากลุ่มเลยครับตอนนี้ ไผเข้าตอนนี้ได้เข้าทันที คิดบัญชีด้วยนะจาม <laughs> น้องบอย EP 4 ยังไม่ได้ดูเลยจ้า จะเข้า EP 5 แล้ว ซื้อคือเก่าไว้ดูย้อนหลัง อยากนำเกี่ยวข้าวตากข้าว ขอบคุณคุณแม่สมหวัง ผลเจริญนะครับ ยากบันได อย่าผิดกัน ซอยกัน เป็นผู้ใดผิดกันด้วยนี่ ฟรีไหมครับ งานวันนี้ฟรีครับผม นี่แหม มื้อวานผมไลฟ์ก็มีคนมาคอมเมนต์ อัน ผมก็เข้าใจอยู่เนาะว่าห่วงใย แต่ว่า เฮ้ย จักแม่นหยังดอก วันนี้บัตร 120 ครับผม บัตร 120 บาท อยู่ที่บ้านโคกกลาง ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ 120 บาท บ่แพงดอก